โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับ BoyTHCreeXar ครับวันนี้เรามีคลิปพิเศษนะครับ ก็เป็นการ
ใครต่อย
ต่อยมวยระหว่าง Hunter กับ CreeXar ครับ ก็ผมก็ได้สุ่มคนมันครับว่าใครจะได้ต่อยบ้าง ก็ทีม Hunter มีคุณม้ากับ
เฮ้ยมันต่อยเขาได้
คุณ
อะ
อันนี้ก็เสียปีเตอร์ครับโอเคคุณม้ากับคุณขี้คุงอะไรนี่แหละครับ ทีม CreeXar ก็โบกับปีเตอร์ครับโอเค อย่าต่อยกันสิ
มันก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราจะเริ่มเปิดแล้วสนาม
มันต่อยเขาก่อน
3 2 1เริ่ม มีการต่อยมวยนะครับเอ้ยการต่อยมวยนะครับ ก็หายากมากเลยครับ แบบนี้ อันนี้ก็เซิร์ฟผมเองนะครับ เป็นแอดมินคนเดียวนะครับ ไม่มีคนอื่น โอเค ใครจะตายก่อนนะครับ
มันลุมมากเลยมันต่อยเขาก่อนอะตาย
มันมากเลยครับ
อ้าว
เอือปีเตอร์ตาย
ไหนเขาโดนลุมอ่ะตอนนั้นอ่ะเขากำลังเล่นนั่งเล่นอยู่ดีๆแล้วมันก็มาต่อยเขาอ่ะ
โอเค คุณมาร์คโดนโบฆ่าตายแล้วครับ โอ้โห มันมากครับพี่คุงกับโบ โอ้โห โบตายแน่เลยอุ้ยโบชนะครับโบชนะโบเจ๋งมากเลย โอ้
ก็ผมไม่โดนต่อยอ่ะ โดนสิ ไม่ตอนแรกเขาโดนต่อย
ทีม CreeXar ชนะนะครับ รอบที่หนึ่ง
เนี่ยตอนแรกเขาโดนต่อยเลือดเหลือประมาณ
โอเค รอบที่สองนะครับ รอบที่สองเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคมาต่อเลยนะครับ โอเคนี่ก็คือรอบที่สองครับ ก็มีคนมาเพิ่มก็คือคุณเมฆ กับใครก็ไม่รู้อีกคนนึง ก็
ดัง
ทีม CreeXar ก็คนเดิมครับ เพราะว่ามีมาแค่นี้แหละ โอเค เราจะเริ่มนะครับ3 2 1เปิด
เฮ้ยใครตี
ป้อมแป๊บ
มันตีเขาได้อ่ะ ขี้โกงอ่ะ มันลุมมันโดนลุม
ตีกันแล้วครับ มาดูครับว่า CreeXar กับ Hunter ใครจะชนะครับ มันมากมันมาก ผมเองก็อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่าเป็น แอดมินก็เลยทำอะไรไม่ได้ โอ้โห มันมากเลยครับ
โอ้โห
อ้าวปีเตอร์ปีเตอร์ใช้ดาบใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ใช้
โอเคปีเตอร์ใช้ เอ้ยปีเตอร์ไม่ได้ใช้ดาบนะครับ แต่ว่า
หมัดแต่ว่ามันมีคนใช้มันมีคนมีดาบแล้วมันก็
โอเค
drop
ก็ปีเตอร์เป็นฝ่ายชนะ เอ้ยทีม CreeXar เป็นฝ่ายชนะนะครับ รอบที่สามเรามาต่อกันเลย เมื่อกี้ปีเตอร์ไม่ได้โกงครับ แค่มีคน แค่มันเดาะดาบไปเฉย โอเค เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บ โอเคมาต่อรอบสามเลยครับอันนี้มี3ต่อ3ครับ ก็ทีม CreeXar ก็มีคนมาเพิ่มครับ ขอบทีม CreeXar ส่วนอันนี้ก็ Hunter ก็มีคุณมาร์ค คุณเมฆก็เป็นพี่น้องกัน แล้วก็ใครก็ไม่รู้อะดีอะไรแหละ โอเคเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีคนถือดาบด้วย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ปีเตอร์เตอร์มันรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกฟิน
โอ้ยมาแล้วครับลืมดูครับ มันมากนะครับ รอบนี้คนเยอะดี
เฮ้ยมันมีคนเกรียนอ่ะ
โอ้ ใครเกรียนใครเกรียน
นี่ดูดิดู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 
ไหนไหนไหนดูอยู่
อ้าวบอสมาทำไม
เฮ้ยเหลือคนเดียวครับ คุณมาร์คซีเฮนนะครับคนนั้นเขาไปเปลี่ยน skin มาครับ เป็นวันฮาโลวีน
เย้
คุณมาร์คเขาก็ตายครับนี่ใครมีดาบในตัวนั่นน่ะ คุณขอบก็โดนคุณมาร์คฆ่าตายครับ ก็คลิปเซอร์ฝ่ายชนะรอบที่ 3แล้วนะครับอุ้ยเก่งมากเลยครับ
ฉลองฉลองฉลอง
โอเคแต่ปีเตอร์มันไม่ได้ใช้ดาบตีใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ครับ
โอเคแต่ปีเตอร์มันเลือดเหลือ2เกือบจะหมดแล้วครับโอเค
เนี่ยดูเลือด
เราจะมาต่อรอบ4กันเลยครับ โอเคแต่คลิปแบบ โอเคก็มาต่อเลยครับรอบนี้ผม แข่งกับพี่มาร์กเองคนเดียว2 ต่อ 2ครับเพราะว่าคนอื่นมันไม่ยอมมาแล้วครับ แบบปีเตอร์ขี้เกียจมา โอเค
เกลียดรอมัน
ผมจะพูดว่าพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วลุย นี่ สวยครับ ทำไมเครื่องผมบัก เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมครับดูครับ ผมโดนเกียร์นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจเอาใหม่เอาใหม่ รอบที่5นะครับรอบนี้ผม งงครับรอบนี้ทำไมต่อยพี่มาร์กแล้วทำไมไม่เป็นไรเลยโอเคเอาใหม่ โอเครอบนี้1-1นะครับก็ทีม CreeXar ก็มีขอบ ทีม Hunter ก็มีคุณบอสนะครับเอ้ยบอสนั่นแหละ รอบนี้1-1นะครับรอบสุดท้ายแล้วรอบที่5เริ่ม มาครับมาแล้วครับมันมาก ใน1-1เลยครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่า1-1โอเคอันนี้ก็ตีกันเองครับ skin ก็คล้ายๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แต่งให้คุณขอบ ขอบก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาสรุปผลกันนะครับณตอนนี้เลย ทีม CreeXar ได้4คะแนนครับ ทีม Hunter ได้1คะแนนครับก็ผมแพ้คุณมาครับไม่รู้ทำไมนะ โอเคทีม CreeXar เป็นฝ่ายชนะ โอเคเป็นฝ่ายชนะนะครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีนะครับ